ทางนี้เริ่มปลูกใหม่
อันนี้อันนี้ น่าจะเป็นต้นเสริม แบบบางทีเราปลูกไปมันตาย
เริ่มออกดอกแล้ว
อ่าเนี่ยพวกเนี้ย
อันนี้ปลูกใหม่แน่เลยเนี่ย
อ่าอันเนี้ยต้นเสริม บางถุงบางถุงมันจะมีคู่มันมีสองต้นคู่แล้วก็ปลูกต้นสองต้นคู่ไม่ต้องไปแยก เพราะคนเพาะ
ปีแรกอะยี่สิบโลอย่าง
อ่า
พอมาปีสองปีสามคือมันแตกกิ่ง
ใช่มันแตกกิ่งไปเรื่อยมันโตมันใหญ่ไปเรื่อยมันก็ได้เยอะอันนี้ปีสิบเดือนโอ้โหมันเป็นร้อยนะ
มันเป็นพันธุ์ของมันแล้วก็เขาลงเรียงค่ะ
มันเป็นร้อยเลย
พอได้เป็นร้อยคือมันออกมาเรื่อยไง
อร่อยเขาว่าน่ะใช่นุ่มอร่อย
ไอ้นี่มาดูดูมะละกอเนี่ยอันนี้มะละกอแขกนวลนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันทำไมถึงเป็นอย่างนี้
นู่นไงเขาปลูกใหม่นี่ไง
ครับ การปลูกมะละกอ เดี๋ยวฟังนะฮะ
ครับครับ
มะละกอเนี่ยมะมะละกอเนี่ยโอ้ยอีต้นนี้สีแดง มะละกอเนี่ยนะ
แต่มันสลัด
มันจะมีตัวผู้ มันจะมีตัวเมีย แล้วเขาเอากระเทย ตัวผู้จะมีดอก ตัวเมียมันจะ
ฟังเรื่องมะละกอ
ลูกกลม
ครับ
ทีนี้ก้านมันก็จะติด เอ่อถ้าอันเนี้ยเขาเรียกกระเทยเห็นไหมก้านมันยาวไหม นะก้านมันยาวแล้วลูกยาวนี่เขาเรียกว่ากระเทยเวลาเขาปลูกทีก็ปลูกสี่ห้าต้นนะเขาไม่ได้ปลูกต้นเดียวนะเนี่ยอันนี้เขาเขาเลือกไว้สองต้น เนี่ยนะฮะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็ตัดไปต้นหนึ่งอะไรเงี้ยก็ปลูกที
เลือกเอาเฉพาะกระเทย
เอาเอากระเทยเท่านั้น นะครับ แล้วทำไมถึงโค้งโค้ง เพื่อ เขาจะดึงให้โน้มเขาไม่ให้ต้นมันสูง เขาเขาเขาให้ต้นมันเตี้ยถ้าอย่างเงี้ยมันจะทำให้เตี้ยเขาไม่ต้องการสูง
เนี่ยมันแห้งหมดเลย
นะครับ
เนี่ยดูที่มันแห้งเยอะ
นี่อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้สายเอออันนี้พันธุ์สีสีเขาเรียกสีแดงสีทับทิม อ่านะครับเนี่ยสวย
แต่มันแห้งเยอะเนาะ
ก็อยากปลูกกันเป็นไม้ประดับ
อ่าก็มันอยู่โอ้โหมันยังเล็กอยู่นะ
ต้นยังเล็กนี่
อืมต้นมันเล็กมันก็ต้องสลัด
สลัด สลัดลูก
สลัดลูกเยอะ
เยอะเกินเนี่ย
เนี่ย
อืมมันดก
สังเกตตรงนี้นะคะมันจะเป็นสี
เดี๋ยวมันก็ต่อแตกใหม่อีกนะ
สีแดงเลยนะ ยอดเขาอะ เนี่ยค่ะ ใบจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ
อ่า ถ้าถ้าใครถ้าใครได้ได้ได้สีแดงเนี่ยจะได้จะได้สีนี้ไป
แบบนี้นะคะ
ถ้าเราต้นต้นเล็กนะ
พอได้เห็นใบนี้เนี่ย
แต่มีน้อยนะ
พอได้เห็นใบเนี่ย
แดงบางทีก็ ทีก็แดงทีก็
อันนี้อายุเท่าไหร่
จานในนี้
เอออันนี้ปีสิบเดือนมันจะมีต้นเล็กบ้างต้นใหญ่บ้างปีสิบเดือนทั้งหมด
เกดง่ายๆเลย
แดงแบบนี้ค่ะ
ทับทิม
สีทับทิม สีเนี้ยอันนี้จะสวย
อีนี่อีนี่ลูกเล็ก <laughs> อีนี่
ลูกเล็กมี
ต้องไปถ่ายลูกดก อีนี่ลูกแห้ง
ไอ้ไอ้ลูกแดงอยู่ตรงนั้นอีกต้นหนึ่ง
เขาเก็บขายให้บริษัทไปหมดแล้วค่ะเมื่อเมื่อไม่กี่วันนี้ ลูกใหญ่
นะนะมันมันจะขึ้นมาตั้งแต่โคนเลย
อ๋อจะมีตามตาด้วยนะ
อ่า ครับมันจะแตกตามไอ้เขาเรียกตามตา
ตามตาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ออกแล้วนี่
นี่ก็แสดงว่ามันจะต้องมีทุกตา
ครับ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 นี่กำลังจะโผล่แล้วไง
ครับ
มันจะออกเหมือนมะมะละกออ่ะแต่มันดีอย่างหนึ่งมันไม่ร่วงเหมือนมะละกอมันสุกแล้วมันไม่ร่วง
ว่าอันนี้ต้องปลูกทีหลังแน่เลย
แปลงใหม่แปลงใหม่
อันนี้อันนี้แปลงใหม่ครับ เนี่ยเออตั้งแต่ตรงเนี้ยแปลงใหม่ อันนี้เพิ่งปลูกได้สี่ห้าเดือน
มะละกอเต็มเลย
อ่ามะละกอ นู่น ตัดหญ้าอยู่นู่นเจ้าของ ครับเขาได้มะละกอตอนนี้เขาเพิ่นมะละกอส่งไอ้สี่มุมเมือง ปีแล้วกิโลละยี่สิบสองปีนี้ได้สิบบาท เนี่ยทำน้ำหยด พอมาตอนหลังแกไม่ทำแล้วน้ำหยดอะบอกเสียเวลาเวลา เลยเอาน้ำใส่ร่องเลย
เขาถ่ายที่ของเขาเองใช่ไหมเนี่ย
เขาตัดหญ้า เขาคอยตัดหญ้าไว้ อืม
โอ้เครื่องถ้าถ้าใช้เครื่องร่อนนะไม่ทัน
เครื่องเครื่องไอ้นั้นน่ะ
ถ้าเป็นเครื่องใสเอาไว้ครับ
ใช้เครื่องตัดคะนา
เครื่องร่อน
โอ้ยอย่างนั้นเหนื่อย
ใช้เครื่องตัดคะนา
เพราะว่ามันกินเนื้อที่อย่างเงี้ยไปน้อยแต่ถ้าเครื่องใสนี่ใสฟื้น
อย่างนั้นเหนื่อย ใช่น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 ่อันนั้นนะเขาใช้รถไถเลย นะตัดหญ้านะนะ ตัดหญ้าได้แล้วก็ไถด้วยนะเขาไถด้วยนะเขาเขาพรวนดินในในร่องเลยนะ อ่า
ของเราของเราก็มีเครื่องพรวนเราก็มี มีแล้ว
นี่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 อย่างนี้นี่นี่นี่เห็นไหมเขาเขาจะไถของเขาเรื่อย เนี่ยแล้วเอาน้ำใส่แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย อ่า
เอาไหนเขาว่าไม่ต้องให้ถากให้
ไม่ไม่เขาหมายถึงว่าแถวแถบต้นไง
แถบต้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมห้าม ห้ามถากห้ามถางเนี่ย
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ห้ามห้ามยุ่ง
แต่รอบๆข้างไม่เป็นไร
ครับเพราะว่ารากมันหากินผิวดินไง
อย่างของเราเราก็ไถก็ได้ไถเอาเนาะ
อ่า อ่าครับเอ่อผมอาจารย์สุทัศน์นะครับก็พาท่านผู้ชมมาดู เอ่อแปลงปลูกโกโก้อันนี้แซมกับมะละกอนะครับของคุณดอกรักที่บึง สามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านใดที่ เอ่อจะปลูกโกโก้ก็ขอเรียนเชิญนะฮะติดต่ออาจารย์สุทัศน์ได้ เบอร์ผมก็ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก แปดนะครับ ก็วันนี้ก็พา เกษตรกรนะครับผู้ที่ เอ่ออยากจะปลูก โกโก้นะครับ ตอนนี้เป็นโกโก้ที่ สาย ที่ใช้ชื่อว่า ลูกผสมชุมพรหนึ่งนะครับจริงๆแล้วโกโก้มีหลายสายพันธุ์ เนี่ยครับอย่างอันเนี้ยลูกกลมแล้วมีลูกแหลมลูกยาว แล้วสีก็มีสีเขียวสีนวล สีแดงสีทับทิมสีส้ม ท่านใดที่อยากจะปลูก โกโก้ก็ ติดต่อกับอาจารย์สุทัศน์ได้ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ